ครับสวัสดีครับกับช่องบันเทิงบันเทิง channel นะครับคลิปนี้ก็ มาดูบรรยากาศ เหมือนเดิมบ้านไร่ชายทุ่งของเรานะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกับช่องของเรานะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ บรรยากาศป่าอ้อยนะครับ ท้องไร่ท้องนาของเรานะครับ ก็บรรยากาศยามเช้าที่อยู่ที่หนองบัวลำพูนะครับจังหวัด หนองบัวลำพูอำเภอนากลางนะครับ อ้าวเรามาเจอเจ้าพริกไทยมาเล่นน้ำนะครับเจ้าพริกไทยมาเล่นน้ำแล้วลูก เจ้าพริกไทยมาเล่นน้ำมาเล่นอะไรอยู่นี่ฮะ โอเคนะครับ บรรยากาศ เงียบเหงาดีนะครับ ช่วงนี้นะครับเอาว่าไงพริกไทยว่าไงลูก เล่นน้ำคนเดียวเหรอ อันนี้นะครับเจ้าพริกไทยมาเล่นน้ำนะครับ เจ้าหลงไม่เห็นแล้ววันนี้ไม่เจ้าหลงไม่รู้น่าจะไปติดสัตว์แถวไหนก็ไม่รู้นะฮะ บรรยากาศเดือนกุมภานะครับก็น้ำเริ่มลดลงเยอะแล้วนะครับท่านผู้ชม น้ำเริ่มลดลงแล้วเมษายนนี่น่าจะไม่เหลือแล้วครับท่านผู้ชม น่าจะแล้งเยอะอยู่นะครับ เอาถ้าข่ายดักปลานี่มันผิดกฎหมายนะครับเขาไม่ให้หาเลยครับเขาไม่ให้ดักนะฮะมัน ทำให้ ระบบปลาเล็กปลาใหญ่โดนดัก ก็มาตุยอยู่ในนี่หมดนะฮะ นี่นะครับ อากาศของเรานะครับ นี่คือฝายน้ำ ฝายน้ำของเรานะครับฝายน้ำอำเภอนากลางนะครับ เอ๊ะนั่น ปีกล้วยปีหนึ่งไม่ได้ไปเก็บปีกล้วยเลย นะครับน้องไรท้องนานะครับ อาจจะชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกับช่องเราเด้อนะครับ ช่องบันเทิงบันเทิงครับ พริกไทยนะครับ จะมาแสนรู้พริกไทยนะครับเจ้าพริกไทยของเรานะครับ แสนรู้หาอะไรกิน ก็คือบรรยากาศ ของเรานะครับ คลิปของเราก็จะมีสาระมั่งไม่มีสาระมั่งนะครับก็ตามคลิปนะครับพยายามลงคลิปให้ต่อเนื่องนะครับ พริกไทยเอ้ย ลงมามันชอบลงไปเล่นน้ำนะครับ เห็นไหมลงมาเล่นน้ำ ไม่มีใครพามานะครับมาเอง อีกฝูงนู่นนะฮะ ฝูงนู่นเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ ก็จะเป็นฝูง ปลาช่อนนะฮะลูกปลาช่อนนะเห็นไหมฮะ น่าจะเป็นลูกปลาช่อน นะครับ เจ้าพริกไทยนะครับ ลงเล่นน้ำเจ้าพริกไทยลงเล่นน้ำแล้ว ไม่มีอะไรนะเล่นน้ำอย่างเดียวนะมึง นะบรรยากาศก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ กดติดตามกับช่องบันเทิงบันเทิงเราเด้อนะครับ คลิปของเราก็มีประมาณนี้นะครับ ก็มีสาระมั่งมีสาระมั่งนะครับ ช่วงน้ำท่วมก็มีสถานที่ท่องเที่ยวก็มีถ้าเรากดติดตามช่องผมไว้นะครับ ก็จะมีคลิปไปเที่ยว นะครับ สถานที่ต่างๆในประเทศไทยนะครับ ทั้ง ออกตก นะครับ ทั้งเหนือนะครับ ก็จะมีนะครับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็กล่าวคำว่า สวัสดีก่อนเนาะขอบคุณสำหรับผู้ติดตาม ขอบคุณสำหรับผู้ รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ